สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ ผมอยู่กับรถตัวของ MG MAXUS9 นะครับ รถตู้ตัวใหญ่นะครับ ที่เป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2023 นะครับ ในสำหรับตัว MAXUS9 เนี่ยเขาก็จะมีจอภาพที่มีระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบเหนือชั้นมากนะครับ ด้วยหน้าจอที่จะเทียบว่าเป็น 4K เลยทีเดียวนะครับ หน้าจอเขาดีมากนะครับ ผมว่าน่าจะเป็น 2K หรือ QLED ทีเดียวนะครับ แล้วก็มีระบบกล้อง 360 องศามาด้วยนะครับ เวลาเรา อยากจะอัปเกรดที่มันดูทันสมัยขึ้น อย่างเช่นตัวสตรีมมิ่งหนังนะครับ หรือว่าดู YouTube นะครับ ดูAISPLAY True ID หรือว่าตัว Netflix นะครับ หรือว่า TikTok นะครับจำเป็นต้องใช้กล่องของตัว Xplay นะครับก็ไปด้วยนะครับ วันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากบริษัท Xplay5 นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจากบริษัท MICHIGA นะครับมาใส่ในตัว MAXUS9 นะครับ ซึ่งในตัวนี้ก็จะมีคุณลักษณะที่ดีเรามาดูกันว่าทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับในการใช้งานเนี่ยนะครับในเบื้องต้นเราก็นำสาย USB นะครับที่ต่อออกมาจากกล่อง Xplay เสียบเข้าตรงช่อง USB ของรถ กล่องของตัว Xplay เนี่ยก็ทำการซิงก์กับระบบของตัวจอที่เป็น จอติดรถนะครับ ก็จะใช้เวลาซิงก์แล้วก็ปรับ calibrate หน้าจอ 14 วินาทีนะครับ เป็นเฉพาะในครั้งแรกของการใช้งานเท่านั้นเอง และก็หลังจากนั้นเนี่ยเครื่องก็จะดับไปสักครู่หนึ่ง แล้วก็ เรามาเริ่มทำงานกันต่อได้เลยครับ ตอนนี้ในระบบของหน้าตัวจอของ MAXUS9 ก็ปรากฏขึ้นเป็นระบบปฏิบัติการ Android ครับ นะแล้วก็เริ่มเล่นได้เลยครับ ในเบื้องต้นเราก็จะลองมาสัมผัสที่หน้าจอกันนะฮะในหน้าจอเขาเนี่ยก็จะ แสดงสัดส่วนในเมนูตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นสัดส่วนหน้าเต็มแบบเต็มจอนะครับ สัมผัสหน้าจอลื่นไหลดีครับ เราสามารถกลับไปที่หน้าเมนูเดิมของรถก็ได้โดยแตะคำว่า Car นะฮะถ้าเกิดอยากกลับไปที่หน้าเดิมก็แตะว่า Apple CarPlay ครับ หลังจากนั้นเครื่องก็สามารถที่จะเข้าไปใช้ ระบบต่างๆได้ นะฮะนอกจากนี้เนี่ยในตัวฟังก์ชันต่างๆก็สามารถดาวน์โหลดมาเพิ่มนะครับพวกแอปพลิเคชันต่างๆได้ตอนนี้เรามาลองเล่น YouTube กันนะครับเลือก วิดีโอสักตอนหนึ่งขึ้นมาครับ วิดีโอตอนนี้ก็ปรากฏขึ้นมานะครับภาพก็คมชัดนะครับแต่ว่าในส่วนของวิดีโอก็จะเป็นสัดส่วน 16:9 ครับ แต่หน้าจอจะยาวเป็นพิเศษนะครับเราก็เขี่ยขึ้นมานะครับคล้ายๆกับ iPad เลยนะฮะ เป็นการขยายหน้าจอนะฮะที่เป็นระบบใหม่ซึ่งเรา ก็ปรับมาเป็นฟังก์ชันเพื่อให้สะดวกกับการใช้งานนะครับ เมื่อเราใช้งานนะครับภาพก็จะคมชัดมากครับ เราจึงสามารถควบคุมการทำงานที่ control พวงมาลัยเป็นการเร่งเสียงนะครับ หรือว่า ทำการปรับลดเสียงได้ด้วยครับ เราสามารถย่อขนาดภาพลงนะครับ แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยน track เลื่อนเพลงได้ เลื่อนรายการถัดไปใน YouTube นะครับ ที่ใช้ control พวงมาลัยเดิมของรถเนี่ยฮะ ในหน้าจอที่เราได้เนี่ยฮะก็จะเป็นสัดส่วน 16:9 เนี่ยนะครับ แต่ว่ามันจะไม่เต็มหน้าจอนะครับ เรายังสามารถสั่งให้เล่นเพลงนะครับ โดยการกดคีย์บอร์ดหรือสั่งงานด้วยเสียงด้วย นะครับ ผมจะลองมาเลือกเล่นเพลงของพี่เบิร์ดดูครับ เมื่อได้เพลงแล้วนะฮะเราก็ขยายหน้าจอขึ้น ครับ เราสามารถ forward มาทางด้านหน้า ลื่นไหลเห็นไหมครับ เข้าที่แอปพลิเคชัน Play Store นะครับ เขี่ยขึ้นมาครับ เราก็ดาวน์โหลด TikTok เข้ามานะฮะแล้วก็มาเล่น TikTok ดูก็สนุกดีเหมือนกันครับ หรืออาจจะเล่น True ID นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ที่สำหรับดูหนังฟังเพลงได้หรือมาดูที่ AISPLAY ก็ได้ครับ ดูหนังฟังเพลงดูทีวีดิจิตอลดูซีรีส์ดูกีฬาครับ ตอนนี้เรามาเลือกดูช่องทีวีดีๆ สักช่องหนึ่งนะครับ หลังจากดูทีวีเสร็จแล้วเราก็มาทดสอบ Netflix กันต่อเลย Sign in โดยใช้บัญชีที่เรามีในบ้านนะครับ ในโทรศัพท์มือถือนะฮะนำมาเล่นได้ ในตัว Netflix เนี่ยก็จะเป็นสตรีมมิ่งหนังที่น่าเล่นนะครับ เลือก Subtitle เลือกภาษาพูดนะฮะเข้าไปที่ Google Map นะฮะสามารถสั่งงานเลือกสถานที่ไปด้วยเสียงก็ได้ หรือกดด้วยคีย์บอร์ดดูประวัติย้อนหลังได้ครับว้าสุดยอดเลยครับ เล่น2หน้าจอพร้อมกันก็ได้นะครับ เรามาเล่นYouTube แล้วก็ใช้ Google Map พร้อมกันก็ถือว่า ลื่นไหลใช้ได้ดีครับ
แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะครับ สามารถใช้บริการได้ที่ ศูนย์บริการ P1 ทั้ง 15 สาขาทั่วประเทศสำหรับวันนี้ผมเอโก้นะครับลาก่อนสำหรับในตัวกล่อง Xplay5 นะครับ เมื่อใช้กับตัว MG MAXUS9 ตัว 2023 รุ่นนี้ครับ บ๊ายบายฮะ
Here we go.